อ่ะเรามาดูความสวยงามของการ์ดแล้วกันอ่ะเราดูดิมันเป็นยังไง ครับ สวัสดีครับ ผมบาส lunarpunk นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่อง Unbox นะครับ เป็นการแกะกล่อง Unbox เกี่ยวกับการ์ดเกมนะครับ นั่นก็คือ pokemon การ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่เวอร์ชั่นปกติ มันคือเวอร์ชั่นของพี่จีนนะครับ ก็คือมันไม่ใช่ของลิขสิทธิ์ที่เป็นภาษาไทยบ้านเรานะ อันนี้เป็นการ์ดภาษาอังกฤษนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่พี่จีนทำนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูว่าคุณภาพการ์ดแล้วก็ของที่ได้ในนี้มันจะเป็นยังไงนะ อันนี้มันใช้ชื่อว่า
Okay.
XY Go นะ XY Go นะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคไหม เดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะ สภาพกล่องนี่ก็ เยินนะ เยิน เยินตามสไตล์พี่จีนเลย ใครสั่งของจากจีนมาบ่อยๆ ก็รู้สภาพ Champion Pass อะไร โอ้โห สดใสเหมือนกัน สีสันเป็นยังไง เฮ้ย มันกี่ซองวะ คือสามทั้งหมด สามสิบหก แพ็คเนาะ ทีละซองเลยแล้วกัน ไล่ด้วย โอ้โหหนามากอะ คือมันหนามากเลยนะ ไม่น่าจะใช่ห้าใบ ไม่น่าจะใช่ห้าใบขอดูหน่อย โอ้โห เป็นปึ้งเลย โอ้โห <laughs> คุณผู้ชม ผมจะบอกให้ หลังการนี่ไหม <laughs> คือมันปริ้นเลยนะ มันเป็นกระดาษปริ้นเลยอ่ะ มันคนละเรื่องกันเลยกับ ของลิขสิทธิ์ <laughs> สัมผัสแรกที่เห็นเนี่ย อ่ะ เรามาดูความสวยงามของการ์ดแล้วกัน อ่ะ เราดูดิมันเป็นยังไง โอ้โห วิ่งแวบวิ่งแวบมาเลยครับ จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ วิ่งแวบมาเลยครับ ผมไม่อ่านชื่อแล้วกันนะ มันเยอะ จำไม่ได้ นี่สวยไหมเนี่ย กระดาษนะ กระดาษบาง บางครับ บาง บาง ของลิขสิทธิ์รู้สึกว่าจะ จะ จะหนาหน่อย อันนี้บาง โอ้โห ไปเรื่อยๆเลย อืม ตัวอะไร เฮ้ย แต่ใบ แต่ด้านหน้า ด้านหน้ามันเนี่ย มันคล้ายๆกับของ ของแท้ลิขสิทธิ์นะ แต่ด้านหลังนี่คือแบบไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เลย ไม่ใช่จริงๆอ่ะ เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นกระดาษปริ้นเลยอ่ะ เวอร์ชันพีจีนี่แหละ ประหยัด ประหยัดต้นทุน Energy นี่มี V ด้วย V หมด เฮ้ย เดี๋ยวก่อน หายไปไหนใบหนึ่งวะ ว้าว ทำไมมันมีเก้าอ่ะ เฮ้ย มันมีเก้าท่านผู้ชมมีเก้าเราไปกันเลย ซองต่อไป อ่ะ อืม เปิดเรื่อยๆเลยเนาะ จี วี ซ้ำแล้วครับ <laughs> ซ้ำแล้วนะ ช่องหนึ่งมีเก้าใบ ไม่ใช่สิบนะ เก้าใบ สมาเซนท่า วี หมด อันนี้ได้บิบบับน้อยอ่ะ ผมว่านะ อ่า อันนี้ถ้าใครจะเก็บ เก็บซื้อเก็บไว้เพื่อความสวยงามดีกว่าเนาะ ใครจะเก็บเพื่อเป็นมูลค่าอะไรอย่างเงี้ย มัน ผมคิดว่าไปลิขสิทธิ์ดีกว่า อืม อืม VMAX โอ้โห VMAX V อ่า V แม็กการ์ดด้านหลังนี่สัมผัสแล้วมันขัดใจจังเลย ผมขัดใจมาก แกะมานี่ฝุ่นแบบกระดาษที่มัน ที่มันไม่ได้มาตรฐานน่ะ ดูดิ นี่นี่นี่อ่ะ อันนี้เป็นของลิขสิทธิ์เลยนะ ของแท้อ่ะ มันคนละเรื่องกันเลย ผมว่ามันคนละเรื่องกันเลย ใบหนึ่งสักใบหนึ่ง นี่ ดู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  ของแท้จะอยู่ทางซ้ายมือกระดาษมันจะมันเงาและลื่น ส่วนของพี่จีนนี่สากเลยครับ เหมือนกระดาษปริ้นเลยอ่ะ เหมือนกระดาษปริ้นเลยนะ แต่ด้านหน้า ด้านหน้านี่พอถูไถนะ พอพอพอไปกันได้ เท่าที่สัมผัสนี่ เนื้อเนื้อกระดาษนี่มัน ก็เรียกว่าอะไร คล้ายกันมากอะคล้ายคลึงกันมาก ความหนาก็ของของลิขสิทธิ์ เท่าที่จับมีความหนาอยู่ ต่างกัน นิดนึงแหละ มันต้องต่างกันอยู่แล้ว เพราะของพี่จีนนี่เป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ไหวเลย โอเค งั้นก็เปิดไป รัวๆกันเลย อ่าทั้งหมดก็เปิดไปแล้วนะครับ สามสิบหก ซอง ก็ มโหฬารมาก เปิดแกะซะเมื่อยเลย มันได้เยอะมากอะซองนึงมีเก้า เก้าใบ แล้วก็ แกะทั้งหมด คุณก็จะได้การ์ดทั้งหมด สามร้อยกว่าใบ <laughs> กล่องหนึ่งนี่มันมากมายมหาศาลมาก อ่าพูดถึงคุณภาพก่อน คุณภาพ แน่นอน คุณภาพมันไม่สามารถเทียบได้นะกับกับของลิขสิทธิ์ อืม อันนี้ของลิขสิทธิ์นะ คุณภาพดี สวยงาม อันนี้เป็นข้างหลังเป็นกระดาษปริ้นเลยอะเป็นกระดาษปริ้นเลยอะ เออ คุณภาพ ก็ไม่ไม่ค่อยได้นะ แต่ถ้าสำหรับใครที่เอาไปจะเอาไปเล่น ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้สำหรับคนที่ งบประมาณจำกัดนะ มันก็เอาสามารถเอาไปเล่นได้ แต่ใครที่จะเก็บ ไปแบบว่าระยะเวลานานๆ เพื่อแบบมูลค่าเพิ่มอันนี้ไม่แนะนำเลย คือมันของมันไม่มีมูลค่านะ เป็นมันเป็นการ์ดจีนนะ ถ้าจะเอาแบบนั้นน่าไปเจไปเก็บของลิขสิทธิ์ดีๆที่สุด อ่า แล้วดู <laughs> ดู สามร้อยกว่าใบ คุณดูนี่ คุณดูนี่ โอ้โห เฮ้ยเอาไปแจกเอาไปแจกเพื่อนเอาไปแจกญาติพี่น้อง ทั้งหมู่บ้านได้เลย โคตรเยอะเลยอ่ะ เออ เยอะมากอ่ะ สุดยอดเลย สาม กล่องหนึ่งได้สามร้อยกว่าใบ โอ้โห คือมันเกรียนเลยเนี่ย ดูดิ ส่วนการ์ดสวยๆ ใครอยากเก็บการ์ดสวยๆ อ่า เวอร์ชันจีน ไม่ได้ซีเรียส ผมก็ว่า ก็ ก็โอเคนะ มันก็ไอ้การ์ดวิบวับอะไรเนี่ย มันก็ มันก็ มันก็สวยตามแบบของมันอ่ะ เออ เนี่ย ใครเก็บเพื่อความสวยงาม เออ เออ นี่ก็โอเค เล่นได้ พวกนี้ของเวอร์ชันจริงก็คืองบ งบประมาณจำกัด ใครที่ไม่สามารถซื้อแบบแพงๆของลิขสิทธิ์นะ แต่ถ้าใครไหวผมว่าไปซื้อลิขสิทธิ์ดีกว่า ถูกต้องนะ ของประเทศไทยด้วย ที่ทำการภาษาไทย อันนี้ เก็บเพื่อความสวยงาม อ่ะ เท่านั้นแหละ
Okay.
แต่ถ้าใครเล่นก็เล่นได้ เออ สำหรับงบประมาณจำกัดเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าคลิปนี้ผมว่าพอแล้ว <laughs> แล้วก็คือเอามาแกะให้ดูแหละ สงสัยผมก็เห็นว่า เอ้ย ทำไมมันถูกจังวะ เออ มัน มันไม่ถึงสองร้อยบาท มันอยู่บนราคาประมาณ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ นะ แล้วแต่ร้านเนาะ เออ มัน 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 มันถูกมากอะ ก็เลยเอามาลองดูที่มันจะเป็นยังไง อืม ลองแล้วก็เลยสรุปได้เนี่ย นี่คิดอยู่เนี่ยจะเอาไป จะเอาไปไว้ไหนดีเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ โอ้ น่าอายมากเลย แต่ผมก็ เออ เก็บ เก็บด้วยความสวยงามก็โอเคนะเนี่ย ดูดิ เออ แวบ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 เนี่ย รูปแวบเนี่ย เออ สวยงามดี ถือว่ายังทำ ทำโอเค แต่ข้างหลังนี่ขัดใจมากเลยเขาบอก ข้างหลังนี่แม่งขัดใจมากเลย แม่งเหมือนกระดาษปริ้นน่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ลองรีวิวแกะกล่อง unbox ก็ ลองติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมบาสลูน่าพังก็ ขอลาไปก่อน กราบสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ